อีกด้วย หวานเป็นลมขมเป็นยาวาจาเอ๋ย วาจาเอ๋ย ฟังหน่อยเอ๋ยเผยว่าจีมีขานไขเสียงสนอเพราะซึ้งแสนตรึงใจก็หาใช่คำจริงแท้สิ่งลวงอะละนี้ระวังให้ดีหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ชมกันไปนะเป็นบทชมบอกว่าคุณนั้นสวยโรยเสน่ห์เท่ยิ่งเหลือจะมองเมื่อคราใดใจแหนห่วงตาน้ำผึ้งซึ้งซาบวาบในสวงโอ้แดดวงพวงแก้มเรื่อแม่แน่นวล ใส่สายเดี่ยวเปรี้ยวจี๊ดกรีดใจนักทั้งวงพักลัคนากายาส่วนเหมือนนางฟ้าจำแลงแกล้งเชิญชวนช่างเย้ายวนป่วนใจไหลหลงเธอ หนุ่มเจอสาวก็นี่แหละหวานเป็นลมเลยบอกว่าแม่สวยจริงๆน่ารักมากๆเลย ตาก็ตาน้ำผึ้งแม่เห็นแล้ว ตรึงจิตตรึงใจน่ารักมากๆเลยแต่งตัวก็แม่เปรี้ยวจี๊ดน่ารัก หน้าตาก็งามสัดส่วนก็สวยเหมือนนางฟ้ามาจำแลงจริงๆมองแล้วไหลหลงเลยทีเดียว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนี้คือคำชมที่มันบอกเลขว่า